กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดดูเอาเถอะพี่น้องเอ้ย ต้องไถ ต้องตี ต้องหว่าน หว่านเสร็จแล้วก็ต้องมาดูแลอีก กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด โอ้ ข้าวก็ราคาถูก การเมืองก็จักอายนักหนา ไม่เห็นจบไม่เห็นสิ้นเป็น เลือกตั้งก็เลือกกันทุกคน ดูเอาเถอะพี่น้องเอ้ย ชาวนาไทย จักเมื่อไรจะได้ลืมตาอ้าปากกับเขาจักที ข้าวก็ราคาถูกกินนะครับ ทำกว่าจีได้ 4 เดือน ต้องดูแลอะไรดึง ดูเอาครับ ไหนจะค่ารถตี ค่ารถเกี่ยว ค่าหว่านนะครับ หว่านปุ๋ย ฉีดฮอร์โมน ฉีดยา อายยากใหญ่นะครับ ดูเอาครับ กว่าจะได้ ปานนั้นก็ราคาถูกกินข้าวนะครับ หักอันนู้นหักอันนี้นะครับ ดูเอาครับ ยากจริงชาวนานี่ แต่ก็ต้องทำครับ ไม่ทำก็ไม่ได้ มีนาแล้วไม่ทำนาจักจะทำอะไร ดูเอาเด้อครับเด้อ รัฐบาลชุดไหนก็ฝากดูเด้อครับเด้อ พอให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้ ไม่ต้องให้รวยนะครับ ให้ไม่เป็นหนี้เป็นสิน ยืนด้วยขาตัวเองได้ก็พอครับ ฝากด้วยเด้อครับเด้อ จัดตั้งได้ไวจักทีเถอะรัฐบาล เลือกตั้งไม่พอยังต้องมาเลือกต่อในสภาอีก จักอาย คนในสภาก็เลือกตั้งผ่านมาแล้ว ยังต้องเลือกในสภาต่ออีก เอาครับ เป็นไงก็ว่ากันไปครับ ฝากด้วยเด้อครับเด้อ